สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับหมอนิ่มอีกแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นการดูดวงนะคะเนาะเป็นคน อาจจะไม่ได้เป็นการดูดวงโดยรวม แต่อาจจะเป็น เฉพาะคนที่วันเกิดดีกว่าเนาะสิ่งที่หมอบอกนะคะ พื้นฐานนิสัยใจคอนะคะ หรือว่าอุปนิสัยเนาะหรือว่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงในฐานของดวงของคุณนะคะ คนที่เกิดเนาะวันที่1นะคะ วันที่11นะคะ วันที่21แล้วก็วันที่31นะคะ เรามาดูกันเลยนะ ก่อนจะไปรับชมในคลิปวิดีโอนี้หมอนิ่มฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดทุกคลิปการแจ้งเตือนใหม่ๆของหมอนะคะ ฝากคอมเมนต์นะคะ เม้นรับพลังงานที่ดีสิ่งที่ใช่อันไหนไม่ดีไม่ใช่ทิ้งไว้ณที่นี้นะคะ และก็ตั้งจิตอธิษฐานทำสมาธิให้นิ่งนะคะ เอ่ยชื่อนามสกุลนะคะ ขอให้ไพ่ของหมอเปิดออกมาด้วยความแม่นยำเราจะมาดูพื้นฐานดวงของคนที่เกิดสำหรับ 4 วันที่หมอบอกไปแล้วนะเรามาดูกันเลยนะคะ ขอหมออนุญาตจับไพ่สักครู่เนาะในการเปิดดวงค่ะ พื้นฐานดวงของคุณเนาะคนทั้ง 4 วันนี้ที่หมอบอกไปนะคะ ว่ามีอย่างไรเป็นอย่างไรบ้าง นะคะ ในด้านการ ดำรงชีพนะคะ หรือการดูแลตัวเองเนาะว่าจะเป็นยังไงมั่งเรามาดูกันเลยค่ะ เรามาดูกันเลยนะ สิ่งที่หมอบอกอันดับแรกนะคะ คนที่เกิดทั้ง 4 วันเนี้ยที่หมอบอกค่ะ มีความนิสัย อึกอึดถึกทนนะคะ ทนต่อสภาวะทุกสถานการณ์นะคะ ถ้าเกิดว่าไม่หนักจริงๆ คุณจะไม่พูดนะ อุปนิสัยใจคอคุณ และคุณจะเป็นคนที่ไม่ชอบใครที่ควบคุม control ให้อยู่ใต้อำนาจความรู้สึกคุณคุณจะไม่ชอบ ตัวคุณเองคุณจะรู้นะ คุณเป็นคนที่ไม่หยุดนิ่งนะคะทำอะไรชอบ เขาเรียกอะไรตื่นรู้หรือว่ากระตือรือร้นที่หมอกำลังจะบอกตื่นรู้กระตือรือร้นนะคะ มีจะบอกว่าที่ประชรลงเช้า อาจจะตั้งแต่เด็กอาจจะไม่ได้อยู่กับพ่อกับแม่นะคะ สิ่งที่หมอบอกเนาะอาจจะต้องไปเติบโตในอีกสถานที่หนึ่งหรืออีกสังคมหนึ่งก็ได้ หรือว่าอยู่กับครอบครัวของปู่ย่าตายายก็ได้ที่หมอบอกนะคะ เป็นลักษณะประมาณนี้ ถ้าเกิดมีคำว่าครอบครัวก็อาจจะเป็นครอบครัวที่ไม่ได้สมบูรณ์แบบ 100% ที่หมอบอกว่าเหมือนว่าพ่อกับแม่อาจจะต้องแยกกันอยู่หรือลักษณะประมาณว่า ถ้าเกิดว่าใช้คำว่าครอบครัวอาจจะพ่ออยู่ที่หนึ่งแม่อยู่ที่หนึ่งแล้วก็อาจจะมีคน support หรือดูแลเราลักษณะประมาณนี้จะมีผู้หลักผู้ใหญ่คุ้มครองหรือว่าอุปถัมภ์อยู่สิ่งที่หมอบอกนะคะ ดวงชะตาชีวิตคุณเนี่ยเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือผู้อื่นนะคะ รู้จักอดทนมีสัมมาคารวะ แต่ในบางโอกาสเนี่ยคุณก็เป็นคนที่มีความใจร้อนในตัวเอง มีความเด็ดเดี่ยวในกล้าหาญในความคิด หรือว่าออกความคิดเห็นโดยที่แบบแตกต่างจากคนอื่นก็ได้ สิ่งที่หมอบอกเวลาที่ทำงานร่วมกับคนกลุ่มในหมู่คณะอาจจะเป็นคนที่ไม่เป็นคนที่ถูกไม่ชอบขี้หน้า หรือว่าคนอื่นชอบให้ร้ายป้ายสีก็ได้ สิ่งที่หมอบอกนะคะ คนทั้ง4วันนี้ คุณจะไปเติบโตจะบอกว่าอาจจะมีครอบครัวหรือเป็นชาวต่างชาติต่างภาษา หรือว่าเติบโตเขาเรียกอะไรนะ โตอีกตำบลหนึ่งอาจจะไปเติบโตอีกจังหวัดหนึ่งหรือว่าไปอยู่ต่างแดนต่างประเทศก็ได้ในกรณีนี้การทำงานหรือว่าต้องมีการเกี่ยวข้องกับชาวต่างชาติ หรือไปทำงานที่ไกลเดินทางไกลๆอะค่ะทำงานที่ไม่ใช่ที่บ้านเกิดเนี่ยคุณจะมีความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานเยอะสิ่งที่หมอบอก และที่สำคัญก็คือเป็นคนที่โดนเอารัดเอาเปรียบบ่อย แต่คุณก็เป็นคนที่ถามว่า ยอมคนไหมยอมในบางกรณีแต่ถ้าเกิดไม่ไหวจริงๆสุดๆคุณก็จะไม่ยอมถ้าระเบิดปี๊ดแตกก็คือเมื่อใดเมื่อนั้นรู้กันเนาะสิ่งที่หมอบอกคนทั้ง4เดือนนี้จะเป็นคนที่จะบอกว่าถ้าอดทนเก่งอดทนเก่งนะสำหรับหมอแต่ถ้าเกิดเป็นคนที่รู้สึกว่าไม่ไหวจริงๆอ่ะมันต้องจับเข่าคุยกันอะที่หมอบอกค่ะเป็นทั้งคนรักคู่ครองคนในครอบครัวได้หมดถ้าอะไรที่มันไม่ถูกไม่ควรเราพร้อมที่จะบรรณะขอโทษค่ะพร้อมที่พิจารณาหรือว่าเปิดประเด็นได้เลยที่หมอบอกลักษณะประมาณนี้ถึงเป็น ผู้หลักผู้ใหญ่อุปถัมภ์หรือคนเมตตาแต่คนที่เข้ามาหวังผลประโยชน์จากตัวคุณจะมีเยอะบางทีมาเรื่องในเงินเงินทองทองเราช่วยเหลือเรา support บางทีตัวเราก็จะไม่มีมีอยู่หน่อยเดียวสมมุติว่ามีเงินอยู่ 30% เงี้ยให้เขาไปแล้ว 20% เราเหลือ 10% เราก็เป็นคนที่เดือดร้อนเองถูกไหมคะที่หมอบอกคุณจะเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือผู้อื่นชอบแชร์ประสบการณ์ชอบสอนนะคะชอบสอนให้คำสอนหรือว่าสอนผู้อื่นได้แต่ตัวเองจะสอนตัวเองไม่ได้ในบางกรณีเพราะบางครั้งอาจจะหลงลืมในสิ่งที่เราพูดหรือบอกไปทำรู้สึกว่าเป็นคนที่บางครั้งก็ต้องการที่จะไม่อยากให้ใครเป็นที่พึ่งของใครเท่าไหร่แต่อยากให้เรามีที่พึ่งมั่งอะเนาะมีที่พักพิงที่พึ่งหรือว่าเป็นคนที่สามารถอาศัยความรู้สึกใจคอกันได้หรือว่าเป็นคนที่ช่วยเหลืออบอุ้มถ้ามีคู่ชีวิตก็อยากได้แฟนคนที่ support ให้ความช่วยเหลือหรือว่าเป็นช้างเท้าหน้าไม่ใช่เราต้องเป็นช้างเท้าหน้าหรือเป็นเสาหลักเสมอเนาะที่หมอบอกอาจจะมีอารมณ์น้อยหรือน้อยใจบ้างในบางกรณีนะคะบางครั้งถ้าเกิดผงผางพูดอะไรไปก็คืออารมณ์น้อยใจอะถ้าหมอบอกลักษณะประมาณนี้คนทั้ง4วันนี้นะคะก็คือถามว่ากดดันตัวเองในบางมุมบางกรณีแต่ถ้าเกิดว่า คุณอดทนพยายามนะคุณโอกาสประสบความสำเร็จสูงในชีวิตแต่ทุกอย่างที่ได้มามันต้องลากเลือดเนาะที่หมอบอกคือมันไม่มีอะไรได้มาง่ายๆคุณต้องยืนด้วยลำแข้งตัวเองอะค่ะทุกอย่างถ้าจะไปกู้หนี้ยืมสินใครก็เหมือนว่าเราต้องทำด้วยตัวเราเองถ้าเราไปพึ่งพาคนอื่นไม่มีใครช่วยเหลือคุณได้เลยสิ่งที่หมอบอกคุณตัวคนเดียวอะถ้าเกิดจะมีชื่อเสียงโด่งดังหรือมีความเจริญเติบโตในหน้าที่การงานคุณมัตไต่เต้าด้วยตัวคุณเองอะจะไปหวังพึ่งใครไม่ได้แต่คุณจะเป็นคนที่ดวงดีอย่างหนึ่งนะคะเป็นคนที่ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้เวลาที่พูดคิดดีทำดีเราจะได้สิ่งดีๆเข้ามาถ้าเกิดไปเผลอแช่งหรือให้ร้ายป้ายสีใครอ่ะมันจะเป็นตามปากที่หมอบอกคนทั้ง4วันนี้ก็ต้องระวังคำพูดคำจาพูดแต่แช่งในสิ่งที่ดีเนาะชีวิตดีๆเราจะได้เข้ามาในชีวิตเช่นกันสิ่งที่หมอบอกนะคะ ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะคะคนทั้ง4วันนี้นะการดูดวงของหมอขอโทษทีนะไม่ต้องติติงอะไรมากนะคะเพราะว่าเป็นการเปิดไพ่เป็นการดูในแบบฉบับของหมอนิ่มนะคะเป็นการดูดวงโดยรวมอย่างที่หมอบอกบางทีไพ่ของหมออาจจะไม่ตรงกับชีวิตคุณเลยก็ได้หรือบางครั้งอาจจะไปตรงกับชีวิตคุณคุณก็พิจารณาดีๆสิ่งที่หมอบอกนะคะ งดดราม่าเนาะเพราะว่ามันเป็นการดูดวงส่วนตัวของหมอหมอดูเป็นเขาเรียกอะไรนะ เป็นทานมาทำแล้วกันนะคะดูเพื่อคุณไปปรับปรุงใช้หรือทัศนคติอะไรที่เรามีความไม่ดีตรงไหนมากน้อยตรงไหนก็ลดมากลดขึ้นหรือว่าลดลงแค่นั้นเองที่หมอบอกในบางกรณีนะขอให้รับแต่พลังงานที่ดีสิ่งที่ใช่อันไหนไม่ดีไม่ใช่ทิ้งไว้ณที่นี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หมอเนาะแล้วก็เป็นค่าครูให้หมอสักนิดนึงนะคะขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จสมปรารถนาหยิบจับเงินล้านเงินแสนปลดหนี้หมดสินนะคะธุรกิจการงานเจริญเติบโตพบเจอคู่ที่ดีสินเสมอกันเข้ามาได้สวมแหวนแต่งงานจดทะเบียนสมรสถูกต้องตามกฎหมายทั้งไทยและต่างประเทศโอกาสประสบความสำเร็จมีสูงขอให้พยายามและมุ่งมั่นตั้งใจทำให้มันเต็มที่นะคะหมอเอาใจช่วยนะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ